Short คันจิวันนี้นะครับก็คือโฮเนะที่แปลว่ากระดูกนะครับโอนิมิอ่านว่าโคสึนะครับ ที่เราจะเจอก็คือทงคตสึ ราเมง ราเมงกระดูกหมูราเมงซุปกระดูกหมูนะครับที่เป็นน้ำข้นๆสีขาวๆเพราะว่าทงก็คือหมูนะครับคตสึก็คือกระดูกตัวนี้นั่นเองนะครับไม่ใช่ทงคัตสึนะครับถ้าคัตคัตสึนั่นคือหมูทอดนะครับแล้วทีนี้มันเป็นกระดูกยังไงนะครับมาดูส่วนประกอบคันจิกันนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นแง่งของซี่โครงนึกถึงกระดูกซี่โครงนะครับแล้วตรงข้างในเนี่ยก็จะมีกระดูกใช่ไหม ซี่โครงมันจะมีแง่งกระดูกโผล่ออกมาใช่ไหมครับแล้วก็มีเนื้อหุ้มกระดูกอีกทีหนึ่งนะครับ มีเนื้อนะครับมีแง่ง ออกมาด้วยตรงนี้นะครับแล้วก็ ข้างล่างนะครับไม่ใช่ดวงจันทร์นะครับแต่ว่าเป็นการมองข้างๆของคันจิตัวนี้ก็คืออะไร นิคุนั่นเอง มองข้างๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือกระดูกนะครับโฮเนะทงคตสึคตสึทงคตสึราเมง